สวัสดีครับวันนี้ผมเฮียหวนนะครับก็จะมาแนะนำลำโพงชุดหนึ่งครับเป็นแบรนด์ของ Knack นะครับซึ่งตัวนี้เป็นลำโพงเขาเรียกว่าลำโพงแยกชิ้นครับแยกชิ้นคืออะไรครับแยกชิ้นก็คือจะมีลำโพงวูฟเฟอร์แบบนี้ 2 ตัวนะครับแล้วก็จะมี passive อันนี้คือเรียกว่าแยกชิ้นแบบมี passive จะมี passive ให้ 1 กล่อง passive นี่ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่แยกเสียงกลางกับเสียงแหลมให้ขาดออกจากกันนะครับชุดแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี tweeter ให้ 2 ตัวแบบนี้ครับ2ตัว ชุดนี้ครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ชุดของ Knack ตัวนี้ครับเป็นลำโพงขนาด 6.5 นิ้วนะครับ แยกชิ้น 2 ทางครับ ตัวนี้เนี่ยเขารองรับกำลังขับสูงสุดอยู่ที่ 120 วัตต์ครับและ RMS อยู่ที่ 60 วัตต์นะครับมีความต้านทานที่ 4 โอห์มครับแล้วก็มีวอยขนาด 25 มิลครับแล้วก็ตัวนี้นะครับแม่เหล็กขนาด 10 ออนซ์ครับ <coughs> หน้าตาแบบนี้ตัวนี้ครับ มีความไวครับที่นะครับ92 นะครับจุดเขาจะมีความไว 92 dB ตัวนี้หน้าตาแบบนี้ เวลาความเหมาะสมในการใช้งานนะครับเวลาที่คุณซื้อไปแล้วครับถ้าคุณไปเยี่ยมติดรถหรือว่าเป็นจอ Android ครับสามารถซื้อชุดแบบนี้ได้ เพราะเขามีความไวสูงนะครับแล้วก็ยังมี passive สำหรับแยกเสียง passive ตัวนี้เป็นแบบไวๆครับทำให้มันไม่กินวัตต์นะครับแล้วก็มี tweeter ให้ 2 ตัวนะครับสำหรับท่านที่กำลังลังเลว่าจะซื้อลำโพงสักชุดหนึ่งครับแล้วอยากจะนะครับ เอ๊ะจะซื้อแบบไหนดีนะครับลำโพงตัวนี้ชุดนี้ครับสามารถใช้ได้กับวิทยุทั่วไปนะครับที่ติดรถมาหรือเป็นจอ Android นี่คือใช้ได้สบายๆเสียงดีด้วยนะครับสนใจครับก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับที่ได้ครับที่เราครับร้านเฮียหวนครับร้านไพศาลนิกหนองแคสระบุรีนะครับ